เจ็บ เจ็บปวดเหลือเกิน ทุกข์ทรมานอะไรอย่างนี้ ทำไมกัน ทำไมตัวข้าถึงพ่ายแพ้ และไม่คู่ควรกับเส้นทางแห่งสวงสวรรค์ ผู้ชนะที่ถูกเลือกนั้น มีเพียงหนึ่งเดียว ส่วนผู้พ่ายแพ้มากมาย ต่างร่วงหล่นสู่วังวนแห่งความบ้าคลั่งที่มืดมิด แสงสว่างเรืองรองของราชัน ได้สาดส่องและตอกย้ำถึงความล้มเหลวที่ตัวข้าได้ผิดพลาด โดยรูปลักษณ์ที่สิ้นหวัง และความเจ็บช้ำที่รวดร้าวเกินกว่าจะจินตนาการได้ ช่างน่าสมเพชซะจริง ตัวของข้าที่กำลังจะตาย และสูญสลายลงอย่างช้าๆ หากเป็นเช่นนั้น ด้วยความบ้าคลั่งที่อัดแน่น และกรงเล็บทมิฬคู่นี้ ตัวของข้าจะฉีกกระชากทุกชีวิต และย้อมโลกใบนี้ให้ดำมืด ด้วยความบ้าคลั่งที่ไม่มีสิ่งใดจะทานทนได้ เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ที่น่ารักของช่อง DemuttiO กันทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ในวันนี้นะครับแค่บทเกริ่นนำก็บอกได้เลยว่าเท่และดูเดือดเอามากๆ กับหนึ่งใน monster สายเชื้อโรคที่ hunter หลากหลายคนชื่นชอบเอามากๆนะครับ กับ Chaotic Gore Magala ร่างที่เรียกได้ว่าผิดพลาด และร่วงหล่นจากเส้นทางวิวัฒนาการที่สมบูรณ์ โดยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่ง หรือจะเป็นการสนับสนุนผมโดยการกดสมัครสมาชิก หรือจะเป็น Super Thanks ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ โดยตัวของ Chaotic นั้น คือร่างวิวัฒนาการที่ล้มเหลวของร่างต้นอย่างกอมากาล่าที่ไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นร่างสมบูรณ์อย่างชากาลูได้ โดยวัฏจักรหรือธรรมชาติของมังกรสายมากาล่านั้น มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยตัวของมันนั้นเปี่ยมไปด้วยเชื้อโรคร้ายอย่าง Frenzy ไวรัสที่น่าสะพรึงกลัว โดยไวรัสนี้สามารถที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อนั้นบ้าคลั่ง และเข่นฆ่ากันเอง จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไปข้างนั่นเองนะครับ ซึ่งในร่างต้นของกอมากาล่า ตัวของมันจะถูกเคลือบด้วยผิวหนังและเกล็ดแข็งสีดำสนิท ราวกับความมืดมิดแห่งรัตติกาลที่ดูดซับแสงทุกอย่างไม่ให้เล็ดลอดผ่านไปได้ ตัวของมันนั้นเปรียบเสมือนกับดักแด้ที่รอวันเจริญเติบโตเต็มที่ โดยถึงแม้ตัวของมันจะเป็น monster ที่มีความอันตรายที่สูงมาก ด้วยความสามารถในการแพร่เชื้อใส่สิ่งมีชีวิตมากมาย แต่ตัวของมันนั้นก็กลับเป็น monster ที่พึ่งพาและใช้ไวรัสนี้ในการเอาตัวรอดในแต่ละช่วงชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ ยิ่งไปกว่านั้น โรคร้ายเหล่านี้ยังซ่อนความจริงที่น่าพิศวงกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้อีกด้วยนะครับ โดยสำหรับกอ ตัวของมันในวัยดักแด้ โดยร่างที่ไร้ซึ่งดวงตา ก็ทำให้ตัวของกอนั้นต้องพึ่ง Frenzy ไวรัสในการตรวจจับศัตรู รวมไปถึงสิ่งรอบข้าง โดยยิ่งปริมาณของ Frenzy ไวรัสในบริเวณนั้นหนาแน่นมากเท่าไหร่ ประสาทสัมผัสของมังกรทมิฬก็จะยิ่งเฉียบคมมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็มีสาเหตุอยู่นะครับ โดยตัวของกอนั้นถึงแม้จะอยู่และใช้ชีวิตร่วมกับ Frenzy ไวรัส แต่ตัวของมันก็ไม่อาจทนทานความบ้าคลั่งของไวรัสในร่างของมันได้ ทำให้ทันทีที่ร่างกายของกอนั้นเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ตัวของมันก็จะต้องกระจายไวรัสออกมา ซึ่งนั่นก็คือจังหวะที่เขาทั้งสองข้างของมันจะงอกออกมานั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของชากาลู โดยความที่ตัวของมันนั้นคือร่างที่สมบูรณ์ทำให้การควบคุมรวมไปถึงปริมาณของ Frenzy ไวรัสที่แพร่กระจายออกมาหนาแน่นกว่ากอหลายเท่าตัว ซึ่งตัวของชากาลูนั้นจะใช้ Frenzy ไวรัสในการผสมพันธุ์ โดยในเซลล์ของไวรัสจะมีเซลล์สืบพันธุ์ของมันอยู่ ซึ่งเมื่อใดที่เซลล์นี้เข้าไปฝังในร่างของเหยื่อ ตัวของมันก็จะค่อยๆกัดกินและเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับปรสิตที่อาศัยอยู่ภายในร่างต้น ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่โอกาสนั้นมาถึง ตัวของกอก็จะฉีกถึงร่างของเหยื่อจากภายในออกมาอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งการสืบพันธุ์ของชากาลูที่กล่าวมานี้ คือสาเหตุของการกำเนิด Chaotic Gore Magala นั่นเองครับ โดยการแพร่กระจายเชื้อ Frenzy ในปริมาณมหาศาล และเป็นวงกว้างทำให้กอจำนวนมากนั้นได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งกอเหล่านั้นต่างต้องแข่งขันกัน เพื่อที่จะวิวัฒนาการให้กลายเป็นชากาลูให้ได้เป็นตัวแรก เพราะคุณสมบัติอย่างหนึ่งของ Frenzy ไวรัสก็คือการระงับกระบวนการเมตาบอลิซึม ซึ่งกระบวนการนี้ก็ถือเป็นกระบวนการสำคัญสำหรับการลอกคราบของกอมากาล่าเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่ในพื้นที่นั้นมีชากาลูถือกำเนิดขึ้น กอมากมายที่ไม่สามารถลอกคราบได้ก็จะต้องร่วงหล่น และกลายเป็น Chaotic Gore Magala ที่บ้าคลั่ง และตายลงอย่างช้าๆนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในกระบวนการคัดสรรทางธรรมชาติอันหนึ่งที่โหดร้ายเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง Chaotic Gore Magala จำนวนมากที่บ้าคลั่งนี้ก็จะกระจายตัวสู่ธรรมชาติ และกลายเป็นอันตรายที่เหล่า hunter และสมาพันธ์นักล่า ต้องเข้าไปควบคุมและดูแลอย่างใกล้ชิด ด้วยร่างกายที่ผสมผสานระหว่างแสงสว่างและความมืด ก็ทำให้ตัวของ Chaotic Gore นั้น ได้รับทั้งพลังและความแข็งแกร่งของทั้งกอและชากาลู แต่แน่นอนเมื่อได้รับพลังมาแล้ว ตัวของมันก็จะต้องแบกรับความอ่อนแอทั้งหมดไว้ด้วยเช่นกัน ด้วยความบ้าคลั่งและเจ็บปวดแสนสาหัสที่ต้องแบกรับ ก็ทำให้การต่อสู้ของ Chaotic นั้น เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และดุร้ายป่าเถื่อนกว่าร่างอื่นๆนะครับ ตัวของมันนั้นจะบดขยี้ศัตรูด้วยทุกอย่างที่มันมี ไม่ว่าจะเป็น Frenzy ไวรัสที่ถูกพ่นยิงออกมาอย่างรุนแรง รวมไปถึงกรงเล็บขนาดยักษ์ที่เปรียบเสมือนกับอาวุธสุดทรงพลังของสายพันธุ์มากาล่า ที่เอาไว้ใช้ในการโจมตีเพื่อดักจับ และฉีกถึงร่างของเหยื่อได้อย่างง่ายดายนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น โดยร่างกายที่พัฒนากลายเป็นชากาลูไปแล้วบางส่วน ก็ทำให้ร่างกายของมันนั้นแข็งแกร่งและทนทานมากกว่าเดิม มีหนำซ้ำยังสามารถที่จะใช้ Frenzy ไวรัสได้ดียิ่งขึ้น และทำให้คู่ต่อสู้ของมันรับรู้ถึงความกดดัน ราวกับกำลังเจอทั้งชากาลูและกอในร่างเดียวกันเลยนั่นเองนะครับ พูดมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่า มังกรสายพันธุ์มากาล่านั้น เป็นสายพันธุ์มังกรที่แข็งแกร่งและอันตรายเอามากๆ เพราะนอกจากจะเป็นจุดศูนย์กลางของความบ้าคลั่งแล้ว ในภาคซันเบรกด้วยการมาของคูริโอ ก็ทำให้ในปัจจุบันได้มีการพบเห็นกอมากาล่าที่ติดเชื้อ Blood Blight ทำให้ตัวของมันนั้นสามารถที่จะแพร่เชื้อได้ถึง 2 ชนิดในเวลาเดียวกัน ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เชื้อของ Blood Blight นั้นแข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดทำให้ monster และ Elder Dragon มากมายต่างติดเชื้อ แต่ในช่วงหลังๆ ก็มีการพบเห็นเหล่ามังกรโบราณ ที่สามารถเอาชนะเชื้อ Blood Blight ได้ทำให้พวกมันมีพละกำลังที่แข็งแกร่งและอันตรายมากขึ้น ซึ่งก็น่าสนใจว่าด้วยความที่กอนั้นก็เป็นหนึ่งใน monster ที่ติดเชื้อได้ ในอนาคต เราอาจจะได้เห็นไรเซนชากาลูที่แข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกก็เป็นได้นะครับ ตัดมาอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือตำนานเกี่ยวกับสายพันธุ์มากาล่าที่น่าสนใจ โดยในตำนานนี้จะเล่าถึงชากาลูที่ถูกเปรียบเทียบว่าเสมือนกับหายนะจากโบราณกาลที่กล่าวถึงมาอย่างช้านานนะครับ โดยเหตุการณ์นั้นจะเล่าถึงการล้มตายของ monster จำนวนมากณหุบเขาแห่งสวงสวรรค์ โดยเรื่องนี้ก็จะสามารถอ้างอิงไปถึงพฤติกรรมการลอกคราบของกอมากาล่าที่มักจะหาพื้นที่และเข่นฆ่าทุกชีวิตที่อยู่ในบริเวณนั้น เพื่อครองถิ่นและป้องกันการรุกรานจาก monster ตัวอื่นๆที่จะมารบกวนการลอกคราบที่แสนสำคัญของมันนั่นเองนะครับ และหลังจากที่มันลอกคราบและกลายเป็นชากาลูได้สำเร็จ ตัวของมันก็จะหยุดแพร่เชื้อ Frenzy ไปสักระยะ และทำการย้ายถิ่น เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้น สามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ทางด้านวัสดุและอุปกรณ์ ด้วยความหลากหลายในร่างต่างๆ ของสายพันธุ์มากาล่า ก็ทำให้วัตถุดิบของมันนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็นำไปสู่การสร้างชุดเกราะและอาวุธแห่งแสงสว่างและความมืดที่แข็งแกร่งด้วยนะครับ ซึ่งโดยการที่เคโอติกนั้นเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างแสงสว่างและความมืด ก็ทำให้ชุดและอาวุธของมันมีความพิเศษเป็นอย่างมาก โดยถึงแม้จะเป็นร่างที่ผิดพลาด แต่ด้วยเกล็ดสีดำขาว ที่ทั้งมืดมนและส่องประกายในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้ชุดเกราะและอาวุธของมันนั้น มีความพิเศษ และเต็มไปด้วยขุมพลังที่ไม่มีใครเคยได้พบเห็นนะครับ โดยชุดเกราะและอาวุธของเคโอติกก็เป็นหนึ่งในชุดและอาวุธที่เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้กันได้ง่ายๆ และมีความพยศในตัวเองอยู่นะครับ ผู้ที่สวมใส่จะถูกครอบงำจาก Frenzy ไวรัส รวมไปถึงต้องแบกรับจุดอ่อนและข้อจำกัดมากมาย ที่เปรียบดังความมืดที่กัดกินชุดเกราะอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้สวมใส่สามารถควบคุมและเอาชนะความบ้าคลั่งได้ โซ่ตรวนที่รัดตรึง และพันธนาการชุดเกราะและศาสตราแห่งสนธยา ก็จะถูกทำลายราวกับแสงสว่างที่สาดส่อง เพื่อมอบพลังที่เหนือจินตนาการให้แก่ผู้ใช้ พลังที่จะทำให้ตัวของผู้ใช้กลายเป็นนักรบคลั่ง ที่ลืมความเจ็บปวด และพุ่งเข้าสนามรบอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใด พร้อมกับเจตนารมณ์ที่สามารถกอบกู้ทุกสิ่ง หรือทำลายล้างทุกอย่างให้สิ้นซาก ภายในชั่วพริบตานั่นเองครับ เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ของ Chaotic Gore Magala มังกรแห่งยามสนธยา ที่ปรากฏตัวกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ในภาค Sunbreak นะครับ โดยผมต้องบอกเลยว่า EP นี้จะเป็นการเสริมเนื้อหาจากตอนก่อนของ Gore Magala ที่เคยทำไว้นานแล้วนะครับ ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากตัวของ Chaotic จะเป็น monster ที่ต่อสู้ได้อย่างเมามันแล้ว skill ใหม่ที่มากับชุดอย่าง Strife และ Berserk ก็ถือเป็น skill ที่ยอดเยี่ยมของ patch Free Title Update 3 เลยนะครับ มีหนำซ้ำด้วยอาวุธใหม่ที่เข้ามาของ Chaotic ก็เป็นอาวุธที่นอกจากจะเท่แล้ว ยังมี mechanic เรื่อง critical ที่น่าสนใจมากๆอีกด้วย ฉะนั้นนักล่าคนไหนที่ไปลองบิวมาแล้ว ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ในวันนี้ Monster Story ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ